สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเกม League of Runeterra เช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาอธิบายศัพท์น่ารู้สำหรับผู้ที่เริ่มเล่นใหม่นะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยดีกว่าครับ ศัพท์แรกนะครับ Fearsome หากต้องการที่จะบล็อกการโจมตีการ์ดที่มี Fearsome นะครับ จะต้องมี Attack 3 ขึ้นไปเท่านั้นครับ ต่อไป Challenge นะครับ Challenge สามารถที่จะดึงใครก็ได้มาบล็อกนะครับ การโจมตีของเขา Vulnerable นะครับ ความสามารถคล้ายๆ Challenge นะครับ ต่างกันตรงที่สามารถลากไปบล็อกตัวไหนของเราก็ได้นะครับในการโจมตี Quick Attack ครับ Quick Attack สามารถที่จะโจมตีได้ก่อนฝ่ายตรงข้ามเสมอครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้า stack เท่ากันนะครับ ทั้งโจมตีและเลือด ตัวนี้จะเป็นฝ่ายฆ่าฝ่ายตรงข้ามได้ก่อนเสมอครับ แต่ถ้าฝ่ายตรงข้ามเขามีเลือดมากกว่า เขาจะสวนกลับ ตัวนี้มีสิทธิ์ตายได้ครับ Barrier Barrier จะเกิดขึ้นภายใน turn เดียวเท่านั้นนะครับ และจะหายไปเมื่อจบ turn Overwhelm ความสามารถนี้จะตีทะลุนะครับ อย่างเช่น ถ้าฝ่ายตรงข้ามมีเลือด 4 ตัวนี้มี stack โจมตี 8 นะครับ จะหักลบจากเลือดอีก 4 damage จะเข้า Nexus นะครับ Toss ความสามารถของ Toss นะครับ ป้องกัน1 damage ได้ทุกกรณีเลยครับ Ephemeral ตัวที่มีสถานะนี้จะตายเมื่อจบ turn ทันทีครับ Elusive นะครับ เมื่อเขาโจมตีนะครับ ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถบล็อกได้ นอกจากจะเอา Elusive เหมือนกันมาบล็อกเท่านั้นครับ Scout Scout สามารถโจมตีได้ก่อน turn โจมตีปกติ 1 ครั้งครับ แต่จะต้องใช้ Scout เท่านั้นนะครับในการโจมตี ต่อไป Rally ครับ สามารถโจมตีได้อีก 1 ครั้งครับ แม้จะเป็น turn ของฝ่ายตรงข้ามก็ตาม ต่อไป Frostbite Frostbite จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามพลังโจมตีเป็น0นะครับ และสามารถกลับมาใช้ได้ใหม่ใน turn หน้าครับ Attune Attune เมื่อลงมานะครับ เราจะได้ mana เพิ่ม 1 Recall Recall คือการกลับขึ้นมือครับ ต่อไป Stun ครับ จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถขึ้นโจมตีหรือป้องกันได้ Fleeting การ์ดที่มีสถานะนี้อยู่จะถูกทิ้งเมื่อจบ turn ครับ Regeneration การ์ดที่มีสถานะนี้เลือดจะเต็มเมื่อหลังต่อสู้และเริ่ม turn ใหม่ทันทีครับ Last Breath Last Breath ความสามารถจะเกิดขึ้นเมื่อตัวที่ติดสถานะนี้ตายเท่านั้นครับ Can Block การ์ดที่ติดสถานะนี้ไม่สามารถขึ้นป้องกันการโจมตีได้ครับ Capture เลือกตัวเราหนึ่งตัวและเลือกตัวของฝ่ายศัตรูอีกหนึ่งตัว หากตัวที่เราเลือกอยู่ยังอยู่ในสนาม ตัวของศัตรูที่เลือกจะถูกนำออกจากเกมครับ ต่อไป Strike ครับ Strike คือการโจมตีนั่นเอง Toss Toss คือการนำการ์ดที่ไม่ใช่แชมเปี้ยนออกจากกองครับ Obliterate Obliterate คือการนำออกจากเกมและไม่เกิดผล Last Breath ครับ ต่อไปเป็นการแบ่งความเร็วของการ์ดเวทมนต์เป็น 3 ระดับดังนี้ครับ ลำดับแรกคือ Slow ครับ Slow เมื่อใช้งานยังสามารถที่จะป้องกันได้นะครับ ลำดับต่อไปเป็น Fast ครับ และสุดท้ายการ์ดที่มีความเร็วสูงที่สุดนะครับ Burst ครับ เมื่อใช้งานแล้วจะหายไปทันทีไม่สามารถป้องกันได้ครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับศัพท์ของ League of Runeterra สำหรับใครที่เล่นไปเรื่อยๆ ก็จะมีความชำนาญเองครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่เริ่มเล่นใหม่หลายๆคนนะครับ และคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร อย่าลืมติดตามช่องของเราและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน ขอให้สนุกกับเกมนะครับ